Fast Express ศูนย์รวมขนส่งธุรกิจแฟรนไชส์หลากหลาย งานบริการรับส่งพัสดุทั่วไทย ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ สะดวกใช้บริการในระดับชุมชน พบกับขนส่งชั้นนำทั่วประเทศไว้ที่นี่ที่เดียว พร้อมค่าส่งพัสดุต้นทุนถูกใจ เจ้าของธุรกิจทุกรูปแบบ ถ้าคุณเบื่องานประจำกำลังมองหาธุรกิจที่ลงทุนน้อยมาก แต่คืนทุนไว หรือนำไปเสริมธุรกิจหลักของท่าน นี่คือโอกาสทองของคุณ โดย Fast Express มีความแตกต่างจากแบรนด์อื่น ไม่ว่าจะเป็นระบบโปรแกรมการทำงานในรูปแบบออนไลน์ มีเจ้าหน้าที่ดูแล และแอดมิน Customer Service ช่วยเหลือในทุกปัญหาในการใช้งานกับทุกสาขา ค่าจัดส่งพัสดุเริ่มต้นเพียง สิบแปด บาท ส่งด่วนทั่วไทย และมีบริการส่งแบบเรียกเก็บเงินปลายทางหรือ ซี โอ ดี มีการเสริมงานบริการจ่ายบิล เติมเงิน พรบประกัน สินเชื่อจำนำทะเบียนรถ ขายกล่องราคาโรงงาน ถ้าคุณสนใจเรามีแพ็กเกจราคาเพียงแค่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ค่าแฟรนไชส์ลงทุนน้อย ซื้ออนาคตพร้อมผลประโยชน์อีกมากมาย และส่วนแบ่งรายได้จากขนส่งที่มากกว่า มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรากับ หนึ่งพัน สาขาทั่วประเทศให้ Fast Express เคียงข้างคุณ ศูนย์รวมขนส่งเอกชน ส่งไว ส่งด่วน สะดวกสบายง่ายๆ ใกล้ๆคุณ